วัสดีเช้าวันที่7มกราคม2565นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ตื่นมาแล้วก็พบกับข่าวดีนะครับก็เนื่องจากผมได้ดูช่องฟุกแฟมิลี่นะครับ YouTube นะครับหลังจากที่ตื่นมาก็ได้ข่าวว่า ชนะทิพย์สงกสินนะครับกํำลังจะเป็นผู้เล่นใหม่ของคาวาสกิฟอนตาเล่ครับผมก็เลยไปดูทวิตเตอร์นะครับดูข่าวว่ามันจริงหรือเปล่านะครับเราก็เห็นว่าทวิตเตอร์ของญี่ปุ่นนะครับที่ใช้ ฮชแท็กของชนาทิปนะครับเป็นฮชแท็กภาษาญี่ปุ่นนะแฟนคอนเสิร์ตเรซซัปโปโรนะครับก็อย่างคนนี้นะครับก็โพสเป็นทํานองว่าเสียดายนะครับรอการถแถลงอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ช็อกมากนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับก็หลายๆคนนะครับอย่างเช่นคนนี้นะครับก็น่าจะเป็นแฟนของซัปโปโรนะครับก็บอกว่านะครับเขาร้องไห้นะครับแล้วก็อ,อ,อกหักนะฮะว่าแล้วก็หลังจากที่สามีของเขานะครับ อ๋อสามี my husband mm hmm. ก็จะหมายถึงชนาทิปย์นะครับ went to work นะครับก็คือชนาทิปย์เนี่ยออกจากทีมไปนะครับเขาก็บอกว่าฉันรักคุณนะครับอ,อกหักนะครับที่ชนะทิพย์จากไปนะครับแล้วก็มีคนที่นัน,นี้น่าจะเป็นแฟนของฟอนเตเล่นะครับแฟนของฟอนเตเล่ก็มาโพส คลิปของชนาทิพย์นะฮะนี่ครับโพวตคิปของชนาทิพย์ก็แฟนของ, o, องค,คอกเกโดก็เสียใจร้องไห้นะครับนี่ครับแฟนของกเกโดก็เสียใจร้องไห้เขาบอกวา่าอันนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับเขาบอกว่ายังไง เาก็ยังเชียร์ซัป,ปโปโรอยู่ดีนะครับแล้วกนะ็ประมาณนั้นนะะต้องชนะคาวาซกิฟอนตเต่ให้ได้นะครับถ้าเราเป็นแฟนซัป,ปโปโรนะเราก็จะเสียใจแบบนี้นะครับนี่น,นี่นะครับอันนี้ไม่ใช่ข่าวของการไจ้ถีมนะ น,นี่เป็นแฮชแท็กของชนาทิพย์อ่ะนี่ครับนี่ก็ใช่นะครับนีรัซัปโปรโรไทยนะครับ move to J1 c a l f คลิฟอร์เนีนี่ครับข่าวโหเยอะมากเลยนะฮะน่าจะเป็นเรื่องจริงละนะเห็นว่ามันจะมีพลาดหัวที่หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นด้วยนะครับนี่ครับโอ้โห นาทิปสงกระสินนี่เยอะเลยอ่านี่เลยครับนิปปอนคาแคลซิโอนะครับโอ้โหชัวร์เลยนะครับขึ้นอย่างนี้เลยฮะโอ้โหนะครับ,นะรบไม่น่าจะเป็นข่าวปลอมนะครับนี่ก็มีนะครับไทยเมสซีนเนชั่นทีมนะครับ นิวเวปปอนออฟแชมเปียนโอ้โหอะคราวนี้เรามาดูนี่นะไม่ต้องดูลนะนี่ครับหนังสือพิมพ์เช้านี้นะครับเป็นหนังสือพิมพ์ของญี่ปุ่นนะครับเขียนว่าอวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งเดือนเอ้ไม่ใช่ถ้ารูปนี้นะครับพูดทีมันก็คือวันที่เจ็ดเดือนหนึ่งปีสองพันยิบสองหนังสือพิมพ์ อันนี้เลยนะครับลงพลาดหัวนะครับว่าชนะทิศย้ายไปที่ฟันตาเล่แน่นอนนะครับนะครับ the new of transfer of strong team to the end of story โอ้โห oh, เป็น is end of story ของซัปโปโรนะครับอันนี้ a, อุระคอนซาอุนต้าคอนซาเป็นคน ทวีตมานะครับบอกว่า from the nation โอ้โหนี่ฮะก็สุดยอดนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราลองไปดูแฮชแท็กนะครับของที่เป็นคอนเสิร์ตโดเลนะครับอันนี้ก็เป็นแฮชแท็กที่เป็นแฮชแท็กท็อปนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นแฮชแท็กของชนาทิพด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่ชนาทิพโทษทิชนาทิพส,ส่งกระสิบเบสโมมนต์อันนี้สีแดงโอเคเอาลาสเตสนะครับลาสเตสของคอนสโดเล่นนะครับนี่ฮะก็มี ล่าสุดนะครับเมื่อกี่นาทีเนะมื่อ8นาทีนะฮะก็คือช่วงที่กำลังทำคลิปอยู่นี่แหละครับ this is the new t h a t jump i n on the morning of my birthday โอ้โหนะเป็นอะไรที่คนแฟนคนสันี่เสียใจมากนะครับเสียใจมากตอนนี้ก็เป็นเวลา8นาฬิกา 15นาทีของญี่ปุ่นนะครับต้องก็เช้ามากๆของเราก็เพิ่งหโมงสหนาทีนะครับเป็น breaking news ที่ช็อกแฟนบอลของซาโดเล่ซัปโปโรมากๆนะครับช็อกจริงๆนะฮะตอผมก็มานั่งถ่ายทวิตนะครับก็น่าจะเป็นข่าวจริงนะครับเป็นข่าวดีของคนไทยนะครับเป็นข่าวดีของคนไทยนะครับที่ชนาทิพย์ จะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับกับทีมที่แข็งใกลามากกว่าโยโกมาฮามาเอฟมารีนอนะโอเคครับคลิปนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะครับแค่นี้นะครับ